หอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาจัด ประดับ ตุง เป็นแล้วก็ล่มเป็นศิลปะของภาคเหนือนะครับก็สวยงาม เดี๋ยวจะพาเดินชม <laughs> ให้ภรรยาพาเดินชมหลังจากมาออกกำลังกายแล้วก็จะพาเดินชมนี่ครับ เขาเรียกตุงเหรอ ตุงแล้วก็ล่มศิลปะของภาคเหนือ นี่ครับโอ้สวยงามติดไว้เยอะนะยาวนู่นสอง สองฟากฝั่งของถนน ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นหอศิลปะ วัฒนธรรม ก็ยามค่ำคืนนะครับก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ลม นู่นครับสวยงาม ยาวไปนู่น ภรรยา เดี๋ยวจะเดินไปชมฝั่งนู้นด้วยนะครับ เออแต่ว่าก็มืดหน่อยนะ แสงไม่ค่อยมีนี่นะครับสวยงามนะ ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า <laughs> คุณภรรยาเดินมา เดินมาทางนี้ บรรยากาศริมน้ำบึงสีฐานมาเดินมาแล้ว มันมองลงไปทางฝั่งน้ำสิ <laughs> อ้าว เดินไปไหน จะไปกระโดดน้ำเหรอ <laughs> ยังไม่ต้องกระโดดน้ำยังไม่อยากได้ภรรยาใหม่ <laughs> ดูอะไร พระจันทร์ โอ้แสงจันทร์สวยป่อง บรรยากาศได้อารมณ์ดีนะ เดินลงไปดูริมน้ำก็ได้ปะ มืดหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ลึกอยู่นะ ลึกอยู่ลึกอยู่ อย่าไปใกล้ <laughs> อย่าไปคิดสั้นกระโดดน้ำล่ะ <laughs> ยังไม่ได้อยากได้มีคนใหม่นะ ครับจะค่ะกลับนะครับวันนี้ค่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เอาที่นี่ก่อนนะครับภรรยามาออกกำลังกายที่บึงสีฐาน ยามค่ำคืน บรรยากาศก็มืดๆหน่อยนะแต่ว่าผมว่าก็น่าจะปลอดภัยดีอยู่คนเยอะอยู่ นะบ๊ายบายค่ะ
สามเด็กดี ชาแนล ในรายการ วาไรตี้ชีวิตคู่โดยปู่พงษ์